อุ๊ย เอาแล้วช้อนฉันเหรอ ฉัน อุ้ยเธอเสื้อสีขาวฉัน
ฮัลโหลเนี่ย
อู้ร้อนๆเลยผมฉันไม่ต้อง
แม่แม่
มันทับไม่ได้
โอเคครับอ่ะครับผมครับ
มันเหมือนแมงอะไรไม่รู้ อืมอร่อยแล้วนี่นะ เธอแล้ววันนี้ฉันจะกินไหม เราคงยังมาพักกันนะ
ไม่ทำไม
มันเติกอ่ะ เออแต่ฉันโอเคร้านนี้นะ
อืมฉันซักอยู่เมื่อไหร่จะเสร็จละ
ฉันจะเปลี่ยนได้ เป็นคนเสื้อมาก อืมอย่างนี้ฉันอร่อยของฉันนะ รากบัว อืม อันนี้ดีอ่ะ
อืม น่าบัวอร่อย
มันกรอบดี เธอเอามาสองอันเธอเอาอันเดียวใช่ไหม
สาม
เหรอเธอเคยมากินแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้วค่ะ ว่างั้นมาดึกๆแต่คนเยอะมาก
อืม นี่น้ำนี่ น้ำฟักเหรอเออมันมีน้ำฟักด้วยนะ